สวัสดีค่ะ กับอากาศ เน่าๆ แต่ดอกไม้แจ่มใสค่ะ วันนี้ฝนตก ฝนตกสองวันแล้วค่ะ มีอะไรก็เลยลงมาถ่ายข้างล่าง เล่นๆค่ะ ฝนตก พามาดูต้นแอปเปิล ร่วงเต็มหมดเลยค่ะ เต็มหมดเลย เต็มดินไปหมดเลย เสียดายแต่ไม่ชอบกินค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบกินผลไม้ ไม่ชอบกินผลไม้ ไม่ชอบกินผัก มีแต่เพื่อนๆมาเอาไปกิน ดอกดาวเรืองที่จริงแล้วชอบสีเหลือง แต่พันธุ์นี้นะเวลาเราเอาไปปักแกกัน มันจะเป็นออกสีดำๆช้ำๆ มันจะไม่สวยค่ะ พันธุ์สีนี้คงไม่เก็บไว้แล้ว คงจะเอาแต่สีนี้ไว้ ทำพันธุ์ ปีหน้า <coughs> มีผักชี กับผักคะน้า ผักคะน้าเราปลูกครั้งเดียว ถ้ามัน มียอดขึ้นมาเราก็ตัดนะคะ ตัดแล้วมันจะขึ้นใหม่อีกทีค่ะ จะกินได้ทั้ง ทั้งหน้าแล้งแล้วก็หน้าหิมะ ถ้าไม่ลงเยอะมันจะกินได้ เพราะว่าผักคะน้ามันชอบ เอ่อ อากาศเย็นๆค่ะ แล้วก็ขึ้นมาดูเด็กชายเป๋ นอนบนบ้าน นอนที่เดิม ที่นอนเก่าๆดำๆเป๋ชอบใช่ไหม นะ ชอบใช่ไหม นะ <laughs> ไปเล่นน้ำเปียกหมดเลย ชมวิว ที่เดิม ถ่ายบนหลังคาบ้านมัน ฝนตก พรุ่งนี้ก็ตกจะตกครึ่งวันพยากรณ์อากาศเขาบอก ตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆค่ะ ในเมืองยูเดนบวร์ก หอนาฬิกาเมืองยูเดนบวร์กค่ะ แล้วก็มาจบคลิปที่น้องปี นอนสบายเลยเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนนอนสบายเลย ขนยังไม่แห้งเลยนะน่ะ